สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสุหมองสุบอน มาพบกับสาวปิ่นคือเก่าพี่น้อง วันนี้สาวปิ่นสิพาพี่น้องไปเลาะขุดกบคือเก่าพี่น้อง ตามไห่ตามนาคือเก่านะพี่น้องเนาะ ไปกับน้องการดาแล้วก็เช้านี้พี่น้อง กับน้องการดาคือเก่าพี่น้อง
สบายดีป่าลุง มื้อนี้มาหากบกับแม่นี่ป้าปิ่น
เลาะตามทุ่งไห่ทุ่งนาเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็แดดแดดพี่น้องเอ้ย แดดแห้งเลย
แดดทั้งลม
แดดแล้วก็ลมนำ หาขุดกบคือเก่าพี่น้อง มาลุ้นกันว่ามื้อนี้เฮาสิมานบ่มื้อนี้ พอเฮาเห็นฮูแล้วเฮาก็แหย่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ที่จริงนะมันเป็นฮู มันเป็นฮูกะปูเด้อพี่น้อง เป็นฮูอีปูเด้อ แต่ว่ากบสิเข้าไปส้นพี่น้อง เพราะว่ากบสิบ่ได้ขุด สิบ่ได้ขวัดฮูเองเนาะพี่น้องเนาะ กบนี่สิอาศัยฮูกะปูพี่น้อง บ่แม่นว่าฮูกบเด้อพี่น้องเด้อ ที่เฮาขุดไปน่ะ ที่เฮาเจออันอีปูน่ะพี่น้อง เพราะว่ากบลงไปอยู่ฮูอีปูเนาะ ก็เลยเจอทั้งอีปู เจอทั้งกบ นะพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินแบบบ้านนอกเฮาเนาะ มาขุดกบขุดเขียด มาลุ้นกันพี่น้อง ฮูแรกสิแหกมานบ่พี่น้อง เกี้ยงเกี้ยงพี่น้องเอ้ย อ่ะ ขุดเลยกันดา อุ้ย กบบ่กัน
กบ
อุ้ย กบพี่น้อง มีอีกบ่ฮะ
มีอีก
มีอีก
เอาใส่ของ ใส่ของ
หักขาใส่ของ อุ้ย ฮูมันเกี้ยงๆ มีสองตัวพี่น้อง ว้าว ตัวนี้ใหญ่กว่า
ยกอีกลูกจะมีอีก
สามบ่จัก มีอยู่ เบิด
สองตัว
ฮูนี่มีสองพี่น้อง ฮูแรกแหกมานได้สองตัวพี่น้องเอ้ย ลุ้นต่อพี่น้อง ลุ้นต่อ อันพอฮูเกี้ยงเดี๋ยวเพิ่นแหย่เป็นน้ำพี่น้องเอ้ย แต่เฮามาลุ้นกันว่าสิเป็นกบหรือเป็นหยังเนาะพี่น้อง ขุดเลยกันได้ ดินมันอ่อนพี่น้อง
เลิกอยู่
บ่เลิกปานใด น้องกันดาเมื่อยฉันให้อันเช้านี้คุดเปลี่ยน เอาโจ๊กมาดูเจนี่ ที่เห็นงงอยงอยอยู่ เป็นไดเฮ้ย
โอ้ยกบ
จักตัว
กบกบ
อุ้ย
มาก็ได้ตัวหนึ่ง มีบ่จักมีซ้อนบ่จัก อีปู
เอาลงไปคือเก่า
นี่ได้ตัวเดียว
บ่มีซ่อนซ้ำโอ้ยพี่น้องตัวเดียวหูนี่
บ่มีซ้อน
ครับจ้ะ ตัวใหญ่เติบพี่น้อง นี่พี่น้อง ตัวใหญ่เติบ เลาะไปอีกพี่น้อง เอาน้ำทงไห่ทงหน้า อันเช้านี้อัน งมปลาขอนพี่น้อง ใช่เฮ้ยว้ายได้ปลาขอพี่น้อง มีบ่น่ะว้ายปลาเข็งปลา ปลาเข็งดีด เฮ้ยเอาหลุดบ่ อ๋อได้ปลาเข็งปลาเข็งกับปลาขอพี่น้อง
ใส่คลองใส่คลองบัดนี้
อุ้ย น้ำของพี่น้องน้ำขอน
มาขุดบัดพ่อน้ำขอนบัด
มาคุดไปพ่อน้ำขอนพอดี นั่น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 นี่นี่นี่ดิปลาขอนี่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  เห็นหมดกันดา
เห็น นี่
เอามาพี่
ไม่พ่ออีกแล้ว
พ่ออีกเลย
พ่ออีกแล้วนี่
ปลาดปลาขอหน่อยพี่น้อง <laughs> มาคุดกบพอได้ถึงป่าใช้กันดาน่ะ นั่นกันดาก็ได้ตัวใหญ่เติบ งมกันดางมเอาสวิงมางม นั่น ปลาขอนพี่น้องปลาขอนเอามาอีกเลยมาอีกเลย ลองถือปลาลูกเด้อ
ได้ปลาเค็ง
<laughs> ปลาเข่งเนาะ
นี่
จ้ะ ไอ้ งมกันดางมเอาสวิงที่ละลูก
มาเอาก็ได้
เก็บเป็นดิ
เมื่อกี้เห็นดิดๆแถวนี้แหละนี่ นั่นนั่นว้ายสนี่คือหมานแท้นะ ไม่ใช่เฮ้ย
ได้ปลาเค็ง
ปลาตัวใหญ่เติบเนาะ โอ้ยพอดีมกพอดีอันนี้เลย นี่ได้เนี่ยนี่นี่ก้านด้านนี่นี่คือแท้นี่ นี่ในตัวเพื่องนี่ งมเหมือนในตัวเพื่องนะในเพื่องนะเนาะ โอ้โห มานเด้ มาอันขุดกบพอได้ทั้งป่า พอนำขอนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งขากรายการทั้งน่ะ เป็นไงเฮ้ยทางน่ะ
คือมีสิเหมาะอยู่
มิดเลย
นี่จ้ะ เอองั้นไปเที่ยวมันนี่ละ
ก่อยงมไปเนาะ
ไปงั้นไปตามตาเพื่อนเลย
ได้บอกกันนะ ปลาเข็งอุ้ยมีปลาเข็งเนาะ มีแต่ปลาเข็ง เบิ่งด้วยนี่นะเฮ้ย
มันละลายแล้วเนาะ
เอาสวิงสอนด้วย ได้อีกเลย
ไปอีกแล้ว
อุ้ยคือมานแท้น่ะ มานอีหลี ได้ปลาเข็ง กันดางมบ่เป็นกันดา เป็นไงเฮ้ย
คือมีดอีกเลย
ได้เป็นบางช่วงบ่
ติดตามบางที
มันหมักสดน้ำต่อเพื่องเนาะ เป็นไง
เขางมเท่านี้อีปูแป้งวัน
ตัวนี้ได้อีกเลย ปลาคอน้อย
ไปคอน้อยแบบนี้ เอาใส่ไปอันนั้นของ
รุด <laughs>
ได้ เดี๋ยว
อยู่ตามนี่แหละพี่น้องเอ้ยตามตัวเพื่อง สดน้ำตัวเพื่องเนาะ
ส่วนตัวเพื่อง มาอยู่ตามเพื่องเนาะ
แม่ น้ำก็อยากเบิดเลยแหละ พอพ้นมันตกหลาเนาะน้ำมันก็เลยยังมี หอมปลาขอนก็เบิดเลยเนาะพี่น้อง ถ้าจะรอห้าขุดกบอีกจักหน่อย น้องการพ่อหูเกี้ยงว่าซาน นี่ ไปตามมีกบเถอะได้พี่น้องเลยคุณเลยกันได้ ไปหลุดน้ำกันเลยพี่น้อง หลุดไปพร้อมๆกันเลย
ตัวใหญ่กันได้เนาะ
ป้าความเลิกพี่น้องเอ้ยผู้ จกน้องการรุ่น
นี่จะโตเลิกปะนี่
<laughs> พี่น้อง บ่เสียแห้งพี่น้องเอ้ย ได้มาแล้วตัวหนึ่ง ไปได้น้องการ จักโตบาทนี่ มีดใส่หม้อเลย สองมีบ่ สองตัวเลยได้พี่น้องป้าเท่าความเลิก อีปูบ่
ปู
บ่ได้ใส่อีปูนะ
บ่เอาสั่งอีปูไป ความเลิกพี่น้องเอ้ย พอหูเกี่ยงอีกเลยพี่น้อง มาลุ้นกันพี่น้องว่าสิเลิกสิมานบ่มื้อนี้ พูดเลยน้องการ เบิ่งทรงสิบ่เลิกปานใดดอกพี่น้อง ถึงแล้วบ่น้องการ
ถึงแล้ว
เบิ่งดูสอบดูฮะ อุ้ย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  เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วกบ งามตัวใหญ่เติบพี่น้อง
ตกมันดูเดี๋ยวมีอีก
แม่นบ่น่ะ
ปู
เปิดแล้ว นี่พี่น้อง กบ บัดนี้เฮาก็สิกลับเลยพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย แนวกินเฮาแนวกินแรงค่ะปลาเค็ง กบก็ได้สี่หาโตเนาะพี่น้องเนาะปลาก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้องพอกันคลิปใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สปินด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี
สบายดี